เฮ้ หยุดเลื่อนโทรศัพท์ แล้วฟังให้ดีนะ คุณกำลังเสียเวลาชีวิตไปวันๆแล้วรู้ตัวไหม ทุกวินาทีที่ผ่านไปตอนนี้ จะไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว แต่คุณยังนั่งบ่นว่าชีวิตไม่ไปไหน ทั้งที่ไม่เคยลงมือทำอะไรจริงจังเลย หลายคนบอกว่าตัวเองพยายามแล้วอ่านหนังสือแล้วดูคลิป motivation แล้ว แต่รู้อะไรไหม อืม การรู้กับการทำมันห่างกันเป็นหมื่นกิโลเมตร ความรู้ที่ไม่ลงมือทำมันคือขยะในสมองคุณเท่านั้นเอง ลองถามตัวเองดูที่บอกว่าพยายามแล้ว พยายามจริง หรือแค่เล่นละครหลอกตัวเอง ที่บอกว่าเหนื่อยแล้ว เหนื่อยจริงหรือแค่ขี้เกียจ ที่บอกว่าไม่มีเวลาจริงหรือแค่ไม่จัดลำดับความสำคัญ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้มีเวลามากกว่าคุณหรอกนะ เขาแค่ใช้เวลาต่างจากคุณ ในขณะที่คุณนอนงอตัวดูทีวี หรือเล่นโซเชียลชั่วโมงเป็นชั่วโมง คนอื่นกำลังพัฒนาทักษะลงทุนและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะบอกอะไรให้ มันไม่เกี่ยวกับพรสวรรค์ ไม่เกี่ยวกับโชคชะตา ไม่เกี่ยวกับว่าคุณเกิดมาในครอบครัวแบบไหน ทุกสิ่งเกี่ยวกับการตัดสินใจของคุณทั้งนั้น การตัดสินใจเล็กๆ ทุกวันที่สะสมกันเป็นชีวิตทั้งชีวิต ลองคิดดูดีๆ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตไม่ไปไหน นั่นหมายความว่าคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยในช่วงที่ผ่านมา คุณยังเป็นคนเดิม ทำสิ่งเดิมๆ คาดหวังผลลัพธ์ใหม่ นั่นมันคือนิยามของความบ้านะ แต่ผมจะบอกอะไรให้ ถ้าคุณเบื่อกับชีวิตที่วนลูปอยู่กับที่ มันไม่เคยสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่มีวันไหนที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเริ่มต้นนอกจากวันนี้ ในตอนนี้ผมจะเปิดเผยเทคนิคที่นักจิตวิทยาใช้ในการหลอกสมองคุณเองเพื่อสร้างนิสัยใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล นี่ไม่ใช่ทฤษฎีลอยๆ แต่เป็นวิธีการที่ใช้ได้จริง มีงานวิจัยรองรับ ผมไม่สนใจว่าคุณเคยล้มเหลวมากี่ครั้ง เคยท้อแท้แค่ไหน หรือเคยเริ่มต้นใหม่แล้วกี่ครั้ง ครั้งนี้จะต่างออกไป ถ้าคุณฟังจนจบและทำตามอย่างจริงจัง ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ใน สิบห้า นาทีถัดไปนี้ ผมจะเปิดเผย สาม เทคนิคจิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณเลิกเป็นคนขี้แพ้ เลิกเป็นคนที่แค่ฝันแต่ไม่ลงมือทำ เลิกเป็นคนที่มีแต่ข้อแก้ตัว และเริ่มเป็นคนที่ลงมือทำจริง สร้างผลลัพธ์จริง ก้าวหน้าจริง พร้อมหรือยัง ถ้าใช่ให้ฟังต่อ แต่ถ้าคุณยังอยากอยู่กับความสบายและเฉื่อยชาก็ปิดไปได้เลย เพราะสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้อาจทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ แต่บางทีความไม่สบายใจนั่นแหละ ที่คุณต้องการจริงๆ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต นี่คือ podcast กำเนิดตัวตนใหม่ และผมจะช่วยคุณกำเนิดตัวตนใหม่ที่ดีกว่าเดิมในทุกๆวัน เอาล่ะ หลังจากที่เราเข้าใจแล้วว่าการรู้ไม่เท่ากับการทำ มาดูกันว่าทำไมหลายคนถึงพยายามแล้วไม่สำเร็จสักที สาเหตุแรก คุณเริ่มต้นใหญ่เกินไป สมองคนเราถูกออกแบบมาให้กลัวการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ถ้าคุณตั้งเป้าว่าจะตื่นตีห้า ออกกำลังกายทุกวัน กินอาหารคลีน เลิกเล่นโซเชียล ทำงานให้มีประสิทธิภาพ เก็บออมเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ทั้งหมดนี้พร้อมกัน สมองคุณจะตื่นตระหนกและหาทางหนีทันที ลองคิดถึงตอนที่คุณจูงหมาไปเดินเล่น ถ้าคุณดึงสายจูงแรงๆทันที หมาจะทำอะไร มันจะดึงกลับใช่ไหม สมองเราก็เหมือนกัน ถ้าคุณพยายามฝืนมันมากเกินไป มันจะต่อต้านแล้วคุณก็จะกลับไปเป็นแบบเดิม ปัญหาอยู่ที่เราอยากเห็นผลลัพธ์เร็วเกินไป เหมือนคนอยากผอมภายในหนึ่งอาทิตย์ ไม่มีทางเป็นไปได้ การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนต้องใช้เวลา จริงๆ แล้วระบบสมองของคนเราต้องการเวลาอย่างน้อย หกสิบหก วันเพื่อสร้างนิสัยใหม่ ไม่ใช่แค่ ยี่สิบเอ็ด วันที่หลายคนเชื่อกัน สาเหตุที่ สอง คุณวัดผลผิดวิธี หลายคนพอเริ่มออกกำลังกายก็หวังว่าจะเห็นกล้ามโตขึ้นในวันที่ สอง ซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้ และพอไม่เห็นผลก็ท้อเลิกทำแบบนี้ไม่มีทางสำเร็จหรอก เรื่องนี้ทำให้นึกถึงตอนที่ผมเริ่มทำช่องนี้ ถ้าผมวัดความสำเร็จด้วยยอดวิว ผมคงเลิกไปนานแล้ว แต่ผมวัดว่าผมทำตามแผนที่วางไว้หรือเปล่า ผมทำเนื้อหาที่มีคุณภาพหรือเปล่า และผมปรับปรุงจากครั้งก่อนหรือเปล่า ถ้าคุณวัดผลผิดวิธี คุณก็จะรู้สึกล้มเหลวตลอด แม้ว่าจริงๆ แล้วคุณกำลังก้าวหน้า แต่คุณไม่ทันสังเกตเท่านั้นเอง สาเหตุที่ สาม และเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุด คือคุณไม่ได้ปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับเป้าหมาย คุณพยายามเปลี่ยนตัวเอง แต่ยังอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิม อยู่กับคนเดิม อยู่ในที่ทำงานเดิม ใช้มือถือแบบเดิม ลองคิดดู คุณกำลังพยายามจริงจังเพื่อเลิกเล่นโซเชียล แต่แอปยังเต็มมือถือ หรือคุณอยากตื่นเช้า แต่ยังอยู่ในห้องมืดทึบมีผ้าม่านหนา หรือคุณอยากออมเงิน แต่ก็ยังไปเที่ยวกับเพื่อนที่ชอบใช้เงินเป็นน้ำ นักจิตวิทยาบอกว่าสภาพแวดล้อมมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมเรามากกว่าที่คิด ถ้าคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดึงคุณกลับไปสู่พฤติกรรมเดิมๆ โอกาสที่คุณจะเปลี่ยนแปลงสำเร็จแทบเป็นศูนย์ สาเหตุที่ สี่ คุณไม่เข้าใจจริงๆว่าแรงจูงใจทำงานยังไง คุณอาจคิดว่าคุณต้องรู้สึกอยากทำก่อน ถึงจะลงมือทำ แต่ความจริงคือการลงมือทำมาก่อนแรงจูงใจเสมอ ลองคิดดู ทุกครั้งที่คุณไม่อยากออกกำลังกาย แต่ฝืนไปทำ หลังจากทำแล้วคุณรู้สึกยังไง ดีใช่ไหม นั่นแหละแรงจูงใจไม่ได้มาก่อนการกระทำ แต่มันเป็นผลจากการกระทำต่างหาก คุณไม่ต้องรอให้มีแรงจูงใจก่อนถึงจะลงมือทำ แต่คุณต้องลงมือทำก่อน แล้วแรงจูงใจจะตามมาเอง สาเหตุสุดท้าย ซึ่งอาจเป็นเรื่องที่เจ็บปวดที่สุด คุณชอบหลอกตัวเอง คุณบอกว่าคุณต้องการความสำเร็จ แต่พฤติกรรมของคุณไม่สอดคล้องกับคำพูดเลย ลองถามตัวเองอย่างจริงจัง คุณอยากประสบความสำเร็จจริง ๆ หรือแค่อยากได้ผลลัพธ์โดยไม่ต้องทำงานหนัก คุณอยากมีร่างกายที่แข็งแรงจริง ๆ หรือแค่อยากดูดีในรูปถ่าย คุณอยากเรียนรู้ทักษะใหม่จริง ๆ หรือแค่อยากโชว์คนอื่นว่าคุณทำได้ หลายคนไม่ได้อยากประสบความสำเร็จจริง ๆ หรอก เขาแค่อยากได้ความรู้สึกว่าเขาพยายามแล้ว เพื่อจะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดที่ไม่ได้ทำอะไรกับชีวิต ฟังให้ดีนะ มันไม่เกี่ยวกับว่าคุณพยายามหรือเปล่า คนที่ล้มเหลวก็พยายาม คนที่ประสบความสำเร็จก็พยายาม แล้วอะไรที่ทำให้ต่างกันคือวิธีการที่ถูกต้อง และความสม่ำเสมอ ประโยคที่ว่าฉันพยายามแล้วมันไร้ความหมาย เพราะถ้าคุณยังไม่ถึงเป้าหมาย แสดงว่าคุณยังพยายามไม่พอ หรือพยายามผิดวิธี ในตอนต่อไปของรายการนี้ ผมจะพูดถึงวิธีการที่ถูกต้อง วิธีที่จะทำให้คุณเอาชนะตัวเองได้ เปลี่ยนจากคนที่แค่พยายาม เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แต่คุณต้องยอมรับก่อนว่าสิ่งที่คุณทำมาจนถึงตอนนี้ มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง เพราะถ้าคุณยังยึดติดกับวิธีเดิม คุณก็จะได้ผลลัพธ์เดิม อย่างที่ไอน์สไตน์เคยพูดไว้ ความบ้าคือการทำอะไรซ้ำๆ แต่หวังผลลัพธ์ที่ต่างออกไป ทีนี้เรามาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้ว เทคนิคจิตวิทยาในการหลอกสมองตัวเอง เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน เรื่องจริงที่คุณต้องเข้าใจก่อนคือ สมองเราไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้เราประสบความสำเร็จในยุคปัจจุบัน สมองถูกออกแบบมาให้เราอยู่รอดเมื่อหลายพันปีก่อน มันชอบความสบาย กลัวความเสี่ยงและรักการอยู่ในโซนสบาย แต่ในโลกยุคนี้ เราต้องฝืนธรรมชาติของสมองเพื่อจะประสบความสำเร็จ และนี่คือเทคนิคที่จะช่วยให้คุณหลอกสมองตัวเองเพื่อสร้างนิสัยใหม่ที่ดีขึ้น เทคนิคแรก กฎ สอง นาที เวลาที่คุณต้องเริ่มนิสัยใหม่ ทำให้มันง่ายจนทำได้ภายใน สอง นาที อยากออกกำลังกาย แค่สัญญากับตัวเองว่าจะทำแค่ สอง นาที อยากอ่านหนังสือ แค่อ่านหนึ่งหน้า อยากเรียนภาษาใหม่ แค่ฟังเสียงหนึ่งประโยค ทำไมวิธีนี้ถึงได้ผล เพราะสมองเรามักจะกลัวการเริ่มต้นมากกว่าการทำต่อ เมื่อคุณเริ่มทำไปแล้ว สอง นาที มีโอกาสสูงมากที่คุณจะทำต่อไปอีกจำไว้นะ เป้าหมายไม่ใช่การทำให้เสร็จ แต่เป็นการเริ่มต้น เมื่อคุณเริ่มทำบ่อยๆ จนกลายเป็นนิสัย คุณจะค่อยๆ เพิ่มเวลาและความยากขึ้นไปเอง เทคนิคที่ สอง การจับคู่นิสัย เป็นการเชื่อมพฤติกรรมใหม่ที่คุณอยากทำเข้ากับพฤติกรรมที่คุณทำอยู่แล้วเป็นประจำ เช่น หลังแปรงฟันฉันจะทำท่าสควอตสิบครั้ง หรือหลังดื่มกาแฟเช้าฉันจะอ่านหนังสือ สิบ นาที หรือก่อนเปิดโซเชียลฉันจะเขียนไดอารี่ สาม ประโยค วิธีนี้ใช้ได้ผลเพราะสมองชอบรูปแบบที่คาดเดาได้ และเมื่อคุณทำพฤติกรรมหนึ่งแล้วตามด้วยอีกพฤติกรรมหนึ่งซ้ำๆ สมองจะเชื่อมโยงสองสิ่งนี้เข้าด้วยกัน และจะรู้สึกแปลกๆ ถ้าไม่ได้ทำตามลำดับนั้น เทคนิคที่ สาม การลงทุนล่วงหน้า คุณต้องลงทุนอะไรบางอย่างก่อนที่จะเริ่มนิสัยใหม่ เช่น จ่ายเงินค่าคอร์สเรียนล่วงหน้า ซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาไว้ที่บ้าน บอกคนอื่นว่าคุณกำลังจะทำอะไร หรือโพสต์ลงโซเชียลว่าคุณกำลังเริ่มโครงการอะไร เมื่อคุณลงทุนไปแล้ว สมองจะพยายามหาเหตุผลมาสนับสนุนการตัดสินใจของคุณ เพราะมันไม่อยากรู้สึกว่าคุณตัดสินใจผิด นี่เรียกว่าความไม่ลงรอยทางความคิด และมันจะผลักดันให้คุณทำตามแผนที่วางไว้ เทคนิคที่ สี่ การออกแบบสภาพแวดล้อมนี่อาจเป็นเทคนิคที่ทรงพลังที่สุด คุณต้องจัดสภาพแวดล้อมให้พฤติกรรมที่ดีเป็นเรื่องง่าย และพฤติกรรมที่ไม่ดีเป็นเรื่องยาก อยากกินอาหารสุขภาพ เตรียมอาหารไว้ล่วงหน้าในตู้เย็น อยากเลิกเล่นเกม ถอดการ์ดจอออกจากคอม อยากเขียนหนังสือทุกวัน เปิดโน้ตบุ๊กทิ้งไว้บนโต๊ะ พร้อมกับไฟล์ที่เปิดค้างไว้อยากตื่นเช้า วางนาฬิกาปลุกไว้อีกฝั่งของห้อง และเปิดผ้าม่านก่อนนอน ความจริงคือ คนเราขี้เกียจโดยธรรมชาติ เราจะเลือกทำในสิ่งที่ง่ายที่สุดเสมอ ดังนั้นถ้าคุณทำให้พฤติกรรมที่ดีเป็นเรื่องง่าย คุณก็จะทำมันมากขึ้น เทคนิคที่ ห้า การทำให้เห็นภาพนี่เป็นเทคนิคที่นักกีฬาระดับโลกใช้กัน มันเกี่ยวกับการสร้างภาพในหัวว่าคุณกำลังทำพฤติกรรมนั้นๆอย่างละเอียด และรู้สึกถึงความสำเร็จที่จะได้รับก่อนนอนทุกคืนให้คุณจินตนาการภาพตัวเองกำลังทำสิ่งที่คุณต้องการเป็นนิสัยเห็นภาพตัวเองตื่นเช้า ออกกำลังกาย ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแล้วรู้สึกถึงความภาคภูมิใจทำแบบนี้ซ้ำๆทุกคืน การทำแบบนี้เปรียบเสมือนการซ้อมในสมองก่อนที่จะไปทำจริง และเมื่อถึงเวลาต้องทำจริง สมองจะรู้สึกคุ้นเคยกับการกระทำนั้นแล้วทำให้มีโอกาสสำเร็จมากขึ้น เทคนิคสุดท้ายและเป็นเทคนิคที่ผมชอบที่สุดคือการเดิมพันกับตัวเอง คุณต้องวางเดิมพันที่เจ็บปวดพอ ถ้าคุณไม่ทำตามแผน เช่นโอนเงินให้เพื่อน ห้าพัน บาท ถ้าคุณพลาดการออกกำลังกาย หรือโพสต์ภาพตัวเองในชุดตลกลงโซเชียล ถ้าไม่ส่งงานตามกำหนด เพราะอะไร วิธีนี้ถึง work เพราะสมองเราเกลียดการสูญเสียมากกว่าชอบการได้มา สองถึงสาม เท่าคุณจะพยายามสุดความสามารถเพื่อไม่ให้สูญเสียบางสิ่ง แม้มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม ถ้าคุณรวมทุกเทคนิคนี้เข้าด้วยกัน โอกาสที่คุณจะเปลี่ยนแปลงนิสัยสำเร็จจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล แต่ที่สำคัญที่สุด คุณต้องเลือกแค่ หนึ่งถึงสอง เทคนิคไปลองใช้ก่อน อย่าพยายามทำทุกอย่างพร้อมกัน พวกคุณหลายคนอาจจะกำลังคิดว่า เฮ้ยมันก็แค่เทคนิคเล็กๆน้อยๆ จะช่วยอะไรได้วะ ผมเข้าใจความรู้สึกนั้น แต่อย่าลืมว่า ความสำเร็จไม่ได้มาจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่มาจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ทำซ้ำๆต่างหาก ถ้าคุณทำตัวดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกวัน ใน หนึ่ง ปีคุณจะดีขึ้น สามสิบเจ็ด เท่า แต่ถ้าคุณแย่ลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกวัน ใน หนึ่ง ปีคุณจะเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของตัวคุณในวันนี้ นี่คือพลังของการสะสม มันไม่เห็นผลในวันสองวัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างสิ้นเชิง เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกท้อ จงจำไว้ว่า คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลว แต่เป็นคนที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาทำต่อ และใช้เทคนิคเหล่านี้เพื่อหลอกสมองตัวเอง จนวันหนึ่ง คุณไม่ต้องหลอกอีกต่อไป เพราะมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณไปแล้ว ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณถึงพยายามแล้วไม่สำเร็จ และรู้เทคนิคจิตวิทยาในการหลอกสมอง แต่ความรู้ที่ไม่ลงมือทำก็ไร้ค่า ดังนั้นผมจะให้ขั้นตอนปฏิบัติที่คุณทำได้จริงตั้งแต่วันนี้เลย ขั้นตอนแรกการ ระบุนิสัยเล็กๆ เพียงหนึ่งอย่างที่จะเริ่มทำ อย่าโลภเลือกหลายอย่าง แค่หนึ่งอย่างที่เล็กพอจนทำง่ายแต่สำคัญ พอจนทำแล้วเห็นผล เช่นตื่นเช้าขึ้นอีก สามสิบ นาที อ่านหนังสือวันละ สิบ หน้า เดินวันละ สิบ นาที กินน้ำ สอง ลิตรต่อวัน เลือกแล้วเขียนลงไปให้ชัดเจน ไม่ใช่แค่ฉันจะออกกำลังกาย แต่เป็นฉันจะวิ่งเหยาะๆ เป็นเวลา สิบ นาทีทุกวันจันทร์พุธศุกร์ตอน หกโมงเช้า ทำให้มันเฉพาะเจาะจงวัดผลได้และเป็นไปได้จริง ขั้นตอนที่สอง หาสิ่งกระตุ้นที่จะเกิดขึ้นทุกวัน ซึ่งจะเป็นสัญญาณให้คุณเริ่มทำนิสัยใหม่ เช่นหลังแปรงฟันตอนเช้า หลังกลับถึงบ้าน หลังดื่มกาแฟ หรือหลังเข้าห้องน้ำ เขียนลงไปว่า หลังจากฉันจะ และเขียนมันไว้ในที่ที่คุณเห็นบ่อยๆ ติดไว้ที่กระจกในห้องน้ำหน้าจอคอม หรือตั้งเป็นภาพพื้นหลังมือถือ ขั้นตอนที่สาม ทำให้นิสัยใหม่เป็นเรื่องง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าอยากวิ่งให้วางรองเท้าวิ่งไว้ข้างเตียง ถ้าอยากอ่านหนังสือ ให้วางหนังสือไว้บนหมอน ถ้าอยากกินอาหารสุขภาพให้เตรียมอาหารไว้ล่วงหน้า ในขณะเดียวกัน ทำให้นิสัยเก่าที่ไม่ดีเป็นเรื่องยาก อยากเลิกเล่นเกม ถอดการ์ดจอออกเลย อยากเลิกกินขนม อย่าซื้อเข้าบ้าน อยากเลิกเสียเวลากับโซเชียล ลบแอป หรือตั้งรหัสผ่านยากๆ ขั้นตอนที่สี่ หาคนที่จะคอยตรวจสอบความก้าวหน้า บอกเพื่อนสนิทหรือครอบครัวว่าคุณกำลังทำอะไร และขอให้เขาถามความคืบหน้าทุกสัปดาห์ หรือหาคนที่มีเป้าหมายเดียวกันและจับคู่ทำด้วยกัน การมีคนคอยตรวจสอบจะเพิ่มโอกาสสำเร็จถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามงานวิจัย เพราะมันทำให้คุณรู้สึกมีความรับผิดชอบ ไม่อยากทำให้คนอื่นผิดหวัง และไม่อยากดูเป็นคนพูดแล้วไม่ทำ ขั้นตอนที่ห้า สร้างระบบติดตามง่ายๆ จะเป็นแอปในมือถือ ปฏิทินติดผนัง หรือสมุดโน้ตธรรมดาก็ได้ ทุกครั้งที่ทำนิสัยใหม่สำเร็จให้ทำเครื่องหมายถูก หรือขีดเส้น หรือติดสติกเกอร์ การเห็นความก้าวหน้าเป็นรูปธรรม จะกระตุ้นให้สมองหลั่งสารโดปามีน ทำให้คุณรู้สึกดีและอยากทำต่อ นี่เรียกว่าแรงจูงใจจากความก้าวหน้า หลังจากทำได้ เจ็ด วันติดต่อกัน คุณจะรู้สึกเสียดาย ถ้าต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ ขั้นตอนที่ หก วางแผนรับมือล่วงหน้ากับอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้น คิดถึง สาม สถานการณ์ที่อาจทำให้คุณหลุดจากแผน และเขียนวิธีรับมือเอาไว้ ถ้าฝนตกฉันจะออกกำลังกายในบ้านแทน ถ้ามีงานเลี้ยงฉันจะกินอาหารสุขภาพก่อนไป ถ้าเหนื่อยมากฉันจะแค่ทำห้านาทีแทนที่จะไม่ทำเลย การมีแผนสำรองจะทำให้คุณไม่ใช้ข้อแก้ตัวง่ายๆ และจะช่วยให้คุณกลับมาทำต่อได้เร็วเมื่อพลาดไป จำไว้ว่า ความสม่ำเสมอ สำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบขั้นตอนที่ เจ็ด ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำได้ตามแผน แต่ต้องเป็นรางวัลที่ไม่ขัดกับเป้าหมาย ถ้าคุณพยายามลดน้ำหนัก อย่าให้รางวัลเป็นขนมหวาน ให้เป็นเสื้อผ้าใหม่ หรือการดูซีรีส์ที่ชอบแทน การให้รางวัลต้องทำทันทีหลังทำสำเร็จ เพื่อให้สมองเชื่อมโยงความรู้สึกดีกับพฤติกรรมนั้น นี่เรียกว่าการเสริมแรงทางบวก มันจะทำให้คุณอยากทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆ เอาล่ะ ตอนนี้มาดูตัวอย่างจริงกัน สมมุติว่าคุณต้องการตื่นเช้าขึ้น แผนการปฏิบัติจะเป็นแบบนี้ เลือกนิสัยเล็กๆ คือตื่นเช้าขึ้น สามสิบ นาทีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เลือกสิ่งกระตุ้น เมื่อนาฬิกาปลุกดัง ฉันจะลุกจากเตียงทันที และดื่มน้ำหนึ่งแก้ว จัดสภาพแวดล้อมวางนาฬิกาปลุกไว้อีก ฝั่งของห้อง และเปิดผ้าม่านก่อนนอน หาคนตรวจสอบบอกเพื่อนสนิท ให้ถามทุกเช้าว่าตื่นกี่โมง ติดตามความก้าวหน้า ติดปฏิทินไว้ข้างเตียงและขีดเส้นทุกวันที่ตื่นได้ตามเวลา วางแผนรับมือถ้านอนดึก จะตื่นตามเวลาปกติแต่งีบตอนกลางวัน ยี่สิบ นาที ถ้าเหนื่อยมากจะออกไปเดินรอบบ้าน ห้า นาทีแล้วล้างหน้า ให้รางวัลทุกอาทิตย์ที่ทำได้ ห้า วัน จะซื้อกาแฟดีๆให้ตัวเอง นี่คือแผนที่เป็นรูปธรรม ทำตามได้จริง คุณสามารถปรับใช้กับนิสัยอื่นๆได้ด้วย สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าคาดหวังความสมบูรณ์แบบ การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา และจะมีวันที่คุณพลาด แต่ถ้าคุณทำได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแผน คุณก็ยังก้าวหน้ากว่า ตอนที่ยังไม่ได้เริ่มต้นอีกมาก เมื่อทำนิสัยแรกจนเป็นอัตโนมัติแล้ว ค่อยเพิ่มนิสัยที่สอง แล้วค่อยๆสร้างชีวิตใหม่ทีละก้อน เหมือนการต่อเลโก้ ทีละชิ้น ทีละชิ้น จนกลายเป็นปราสาทที่ยิ่งใหญ่ จำไว้ วันนี้ไม่ต้องเก่งกว่าคนอื่น แค่เก่งกว่าตัวเองเมื่อวานก็พอแล้ว เอาล่ะ ถึงเวลาที่เราต้องจบบทสนทนาในวันนี้แล้ว แต่ก่อนจะจบ ผมอยากทิ้งท้ายด้วยความจริงที่หลายคนไม่อยากได้ยิน แต่จำเป็นต้องรู้ ชีวิตคุณวันนี้ คือผลรวมของการตัดสินใจเล็กๆน้อยๆในทุกๆวันที่ผ่านมา ไม่ใช่เพราะโชคชะตา ไม่ใช่เพราะดวง ไม่ใช่เพราะพรสวรรค์ แต่เป็นเพราะสิ่งที่คุณเลือกทำซ้ำๆในแต่ละวัน ถ้าคุณไม่พอใจกับชีวิตในวันนี้ มันไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนล้มเหลว มันแค่หมายความว่าคุณต้องเปลี่ยนการตัดสินใจในแต่ละวันเท่านั้นเอง แต่การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องง่าย สมองเราชอบอยู่กับความคุ้นเคย ชอบความสบาย และกลัวความเปลี่ยนแปลง นั่นคือเหตุผลที่คุณต้องใช้เทคนิคจิตวิทยาในการหลอกสมองตัวเอง วันนี้ผมได้แชร์เทคนิคที่ทำได้จริงไปแล้ว แต่มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าคุณไม่ลงมือทำ ความรู้ไม่ได้เปลี่ยนชีวิตคุณ การลงมือทำต่างหากที่เปลี่ยนชีวิตคุณ ผมอยากท้าทายให้คุณทำอะไรสักอย่าง หลังจากจบพอดแคสต์นี้ ให้คุณเลือกหนึ่งนิสัยเล็กๆที่คุณอยากเปลี่ยน และวางแผนการทำตามขั้นตอนที่ผมแนะนำไป แล้วเริ่มทำทันทีวันนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่วันจันทร์ แต่เป็นวันนี้ ถ้าคุณทำแบบนี้ ผมรับรองว่าอีก สามสิบ วันข้างหน้า คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง อีก เก้าสิบ วัน คนรอบข้างจะสังเกตเห็น และในหนึ่งปี คุณจะกลายเป็นคนละคนกับที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ การเดินทาง หนึ่งพัน ไมล์ เริ่มต้นด้วยก้าวแรกเสมอ ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณก้าวออกจากวงจรเดิมๆที่ทำให้คุณติดอยู่กับที่ และเริ่มก้าวไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการจริงๆ และถ้าคุณล้มเหลว ไม่เป็นไร ทุกคนล้มเหลว แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกก็เคยล้มเหลวมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่พวกเขาไม่ยอมแพ้ พวกเขาลุกขึ้นและลองอีกครั้ง และอีกครั้ง และอีกครั้ง พอดแคสต์กำเนิดตัวตนใหม่นี้ ไม่ได้มีไว้เพื่อให้คำแนะนำธรรมดา แต่มีไว้เพื่อปลุกไฟในตัวคุณ เพื่อให้คุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้คุณเลิกเป็นคนธรรมดา และกลายเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเอง ผมอยากเชิญชวนให้คุณมาร่วมเดินทางไปด้วยกันกับเรา พอดแคสต์กำเนิดตัวตนใหม่จะออกอากาศทุกวันเวลาหนึ่งทุ่มตรง เราจะแชร์เทคนิคจิตวิทยา วิธีหลอกสมองตัวเอง เคล็ดลับการสร้างนิสัยใหม่และการพัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน เราจะพูดถึงการจัดการเวลา การสร้างวินัย การเอาชนะความขี้เกียจ การพัฒนาความมั่นใจ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การบริหารการเงิน การฝึกสมาธิ และอีกมากมาย พอดแคสต์ของเราไม่ใช่แค่เรื่องราวดีๆที่ฟังแล้วรู้สึกดี แต่เป็นคู่มือปฏิบัติที่คุณสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน และเห็นผลได้จริง กดติดตามพอดแคสต์กำเนิดตัวตนใหม่ได้แล้ววันนี้ เพียงค้นหาคำว่ากำเนิดตัวตนใหม่ แล้วกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ และถ้าคุณชอบตอนนี้ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนหรือคนที่คุณรัก คุณอยากเห็นเขาพัฒนาตัวเองและประสบความสำเร็จในชีวิต บางทีเนื้อหาของเราอาจเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาก็ได้ สุดท้ายนี้ผมอยากให้คุณจำคำพูดนี้ไว้ ทุกการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในแต่ละวัน คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างพร้อมกัน แค่เปลี่ยนทีละนิด ทีละนิด แล้วเมื่อเวลาผ่านไป ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พบกันใหม่พรุ่งนี้ เวลาหนึ่งทุ่มตรง สวัสดีครับ